อิเมโควัชชตโย ธัมมา อกุสลา ตโย ธัมมา กุสลา
ธรรมะภาษากลอน เรื่องสุราเมระยะ สุราเมระยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เว้นสุรารู้สติมิเหลวไหล มีศีลห้าก่อนพุทธกาลผ่านเป็นไป พระธรรมวินัยที่มาประวัติมี พระสาคตะสาวกองค์พุทธ สมณะผู้มีฤทธิ์ผิดเรื่องนี้พญานาคอารวาสฟาดฤทธี จนชาวบ้านวิ่งหนีที่ท่าเรือ สาคตะเตโชกสิณไฟฟาดใส่นาค ต้องเจ็บหนักแพ้พ่ายกายเจ็บเหลือ เลิกทำร้ายชาวบ้านย่านท่าเรือ ผู้คนเชื่อศรัทธาฉลองชัย มอบสุราน้ำชัยบานท่านสาคตะ ดื่มตะกระเมาไม้กายเหลวไหล สมณะสารูปขาดพลาดหลับไป อยู่ใกล้ๆกองขยะหน้าละอาย พระอื่นมาเห็นเข้าเอาปัญหา แบกยกมาเฝ้าพุทธองค์ทรงแก้ไข สาคตะสำนึกตัวกลัวละอาย เศร้าเสียใจละอายชั่วตัวได้ทำ พระพุทธองค์ทรงบัญญัติจัดวินัย สงฆ์ทั้งหลายถือปฏิบัติไม่ขัดซ้ำ สาคตะเข้าป่าปฏิบัติธรรม ด้วยชอกช้ำทำไม่เหมาะขอเปลี่ยนตน จนสำเร็จพระอรหันต์การต่อมา นี่แหละหนาน้ำเมาเข้าเหตุผล พระมีฌานยังพลาดท่าสิ้นค่าคน ปุถุชนคนอย่างเราเอ้าคิดดู ผิดวินัยใจมืดบอดลอดถลำ ต้องตกต่ำกับชีวิตผิดอดสู เจ้าศากยะวงศ์อีกองค์ยกเป็นครู ให้เรียนรู้ญาติพระพุทธเจ้าผู้เมาไม้ วันหนึ่งเมาเข้ามานั่งข้างธรรมาสน์พระจอมปราชญ์แสดงธรรมให้ความหมาย จนจบเทศศากยะวงศ์ทรงหลับตาย พุทธองค์ทรงไขให้วิสัชนา จากปุจฉาว่าเขาตายแล้วไปไหน คนทั้งหลายบอกไปนรกลงแน่หนา พุทธองค์ทรงบอกเทวโลกยกธรรมมา เขานี้หนาโสดาบันจากการฟัง สู่ดาวดึงส์ทันทีผู้นี้หนอ เขาได้ก่อบุญกุศลมาคราหนหลัง หลายภพชาติปริศนาธรรมย้ำให้ฟัง กรรมใดสร้างสั่งสมหาผลมาจริง